สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ ก็เป็นมื้อที่สองของ มาจาก Sweden เนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นมาจากกักตัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิ ทำความสะอาดรอบบ้านเนาะพี่น้องเนาะก็ มันสกปรกคักหลายก็ สิฉีดสิหยังจักหน่อยเนาะพี่น้องโอ้ยมาฮอดก็เป็นหวัด อากาศทางจันทบุรีก็ เย็นแน่ ก็เป็นหวัดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิให้ พี่น้องเพิ่นมาซอยเฮ็ดจ้ะ เดี๋ยวจั่งใดก็ มาติดตามมาชมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวก็สิถ่ายคลิปลงให้เบิ่งเรื่อยๆแต่มื้อนี้ก็ โอ้ยบ่สบายแน่ กัน บ่แม่นเป็นโควิด <laughs> เป็นหวัด <laughs> เดี๋ยวจะพ้อกันเนาะค่ะ นี่ค่ะทำความสะอาดแล้วแล้วค่ะ นี่ค่ะทำความสะอาดแล้วค่ะ แต่ก็บ่ทันเสร็จสมบูรณ์เนาะพี่น้องแต่ว่าก็ พื้นก็ขาวกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ก็บ่ทันจัดเป็นที่เรียบร้อยดอกพี่น้องโอ้ยมาจากเมืองนอกจะแม่นรกคักรกแน่ นี่ก็ไคแน่อยู่พื้นเพิ่นเนาะพี่น้อง นี่ค่ะพื้นเพิ่นก็ไคแน่อยู่ ไคแน่กว่ามื้อนั้นอยู่โอ้ยมื้อนั้นน่ะ เบิ่งบ่ได้ค่ะ มื้อมาใหม่ๆนี่ให้เบิ่งรอบบ้านพี่น้องก็สิสั่นแน่เนาะพี่น้อง นี่ค่ะ หม้องนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อย นี่แหละค่ะ ก็สิไคแน่กว่ามื้อนั้นอยู่นะคะมื้อมาใหม่ๆ ก็สวยงามแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ถือว่าสวยงามดอกแต่ว่าก็ เราก็ได้เฮ็ดมาจักหน่อยเนาะพี่น้อง ก็ตะกี้พื้นดำปี๋ปี๋อยู่อันนี้สวนมังคุดเนาะพี่น้องเนาะ สวนก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง เมื่อยก็เซา อันนี้สวนมังคุดค่ะแต่ก็ให้เบิ่งพื้นเนาะพี่น้อง นี่ค่ะพู้นน่ะถุงขยะ อันนี้ผักแขวเลื่อยที่ว่ามื้อวานล่ะค่ะ ก็เอาหญ้าออกแล้วเพิ่นก็สูงเนาะ ก็หลายอยู่ อันนี้ตะไคร้ก็สิได้แบ่งปลูกอยู่พี่น้อง ตะไคร้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ทำความสะอาดมื้อละเล็กละน้อย อันบ่กล้าเข้าในสวนดอก ย้านยุงเขาเจ้าหลาย ยุงหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็ชมนิดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ชมสวนมังคุดจักหน่อย นี่ พื้นก็ขาวก็ไคแน่อยู่พี่น้อง โอ้ย คนบ่อยู่ขี้ตะลึงคักแน่ นี่ค่ะ ก็ไคแน่อยู่ พื้นสะอาดเรียบร้อย นี่ล่ะพี่น้อง ก็พาย่างเบิ่งเนาะ มันก็ไคแน่กว่ามื้อมาใหม่ๆ อยู่ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ค่ะ เมื่อยก็เซา ทางนอกก็ฉีดแหน่ ทำความสะอาดแหน่อยู่พี่น้อง อันนี้ก็หน้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เช้านี้ที่บ้านสวนเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยู่บ้านสวนอีหลี อันนี้ก็เฮ็ดนิดหน่อยพี่น้องเอ้ย บ่ไหวดอก นี่ค่ะ ก็ขาวแน่อยู่ ขาวแน่อยู่จ้า เมื่อยเนาะ นี่ค่ะ ก็สะอาดหูสะอาดตาแหน่จักหน่อยล่ะพี่น้อง ตะกี้เพิ่นฮกซะเหลือเกิน แต่ว่าในสวนก็สิฮกเติบอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ทันได้เข้าไปเฮ็ดดอกค่ะ ก็เฮ็ดรอบๆ นี่ค่ะ ก็เบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ก็เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆ นี่ค่ะ ก็จัดสวนบ่ทันได้เรียบร้อยดอกพี่น้อง มันเมื่อยก่อน มันหัวกะมาได้มื้อนี้มื้อสองมื้อสามเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ค่ะ นี่มาชมสวนนกกระยาง นี่แหละค่ะ อันนี้ก็ปีเสีย มั่งมีศรีสุขร่ำรวยเงินทองเนาะพี่น้อง อันนี้มุมสวยๆ ค่ะ อันนี้เอามาจาก sweden พี่น้อง สีเพิ่นจืดหมดแล้ว ต้นหางว่านจระเข้จ้า อันนี้หน้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะ หน้าบ้านค่ะ ก็บ่ถึงว่าสะอาดแต่ก็สวยงามเนาะพี่น้อง จักหน่อย นี่แหละค่ะ มื้อวานนั่นสกปรกคัก มาทำความสะอาดแล้วก็นี่แหละอยู่กับบ้านสวนเนาะพี่น้องเนาะ ก็อันร่มรื่นจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ได้ทำความสะอาดจักหน่อยมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เพราะว่าหัวกะมาเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ